Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day.
ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ กับผม daysdreamer greaningame มาอยู่กับเกม
ครับ ครับ
unturned นะแล้วเราก็อยู่กับคุณเนี่ย
อันเฟิร์น zpotato ครับสวัสดีครับ
เย่สวัสดีครับนะ อ๋อสำหรับวันนี้ นะเรามาสอนวิธีการเอาชีวิตรอดเบื้องต้นนะมีหลายเรื่องเลย เราไม่รีรอที่จะ สอนเลยทีเดียวนะ เราเริ่มจากการ หาอาหารก่อนนะฮะคุณโปเตโต้ อันนี้ก็มาเป็นนักเรียนของผมนะ
อ่าอืม
พอเวลาที่เราเกิดมาเนี่ยเราก็ชอบแบบวิ่งหาเข้าเมืองก่อนเลยใช่ป่ะมันต้องมีอาหารอยู่แล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยพอเจออาหารแบบเฮ้ยนี่มันแครอทแครอท
อาเดกา
<laughs> แดกไม่ได้นะฮะ
อ๋อครับ
พอ เอาชี้ไปที่นะแล้วดูชื่อดีๆนะมันจะเขียนว่า moldy carrot นะ นี่หยิบขึ้นมานะฮะ
ครับ
นี่อย่างกระดิวโดเนี่ยคือของ moldy เนี่ยอะไรก็ตามที่มีนำหน้าว่า moldy ไอ้กินเข้าไปอ่ะความลด ความหิวมันจะลดลงแน่นอนนะฮะแต่ว่า ไอตัว กัมมันตรังสีไอแถบเขียวๆด้านล่างนะฮะมันก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกันถ้าหากถึง100เมื่อไหร่ก็ลงไปนอนเล่นกับพื้นได้เลยนะฮะ
โมดี้แปลว่าแบบเหมือนกับเปื้อนดินนะครับแบบ
ใช่แบบ
สกปรกอะประมาณนั้นนะใช่
ใช่ ใช่นะแต่เรามีวิธีการแก้นะฮะของ moldy คือ เราสามารถทำให้มันสะอาดด้วย ยาชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า purification tablets เป็นคล้ายๆเหมือนน้ำ เป็นยาสำหรับล้างอ่ะทำให้มันแบบมันสะอาดได้อ่ะ เอ้ว มันจะสะอาดให้ไหม
ครับ
ล้างไง เอ้วทำไมไม่ได้ <laughs> ดูท่ากับพวกแครอทคงจะไม่ได้นะเพิ่งมารู้นี่แหละ
อ้าว
<laughs> ใช้กับพวกน้ำได้นะใช้กับพวกน้ำได้วิธีการหาอาหารส่วนใหญ่ก็เดินเข้ามาหาตามร้านคาเฟ่ร้านเนี่ยกาโนล่าบาร์เนี่ยก็หยิบขึ้นมากิน
นี่คืออะไรครับเนี่ย
เป็นเหมือนช็อกโกแลตแท่งนะฮะ
อื ม
candy bar เนี่ย เราหยิบขึ้นมากินมันก็เพิ่มนิดเดียวนะฮะส่วนอาหารแบบอื่นก็เช่นพวกล่าสัตว์ตามทุ่งป่าอะไรก็ตามนะฮะพวกนั้นจะล่าค่อนข้างยากหน่อยนะ
อืม
ก็ต้อง อาศัยปืนในการยิงนะ นี่ bottle water นะฮะนี่ เดี๋ยวเรา
เอาไว้ทำอะไรครับ
เดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้รู้คือปกติมันก็เป็นขวดน้ำใช่ป่ะถ้าแบบหิวน้ำจะจัดเลยเราก็รีบกินไปก่อนแต่เราจะสอนการหาน้ำกินและอาหารนะมันเรื่องจิ๊บจอยจิ๊บจอยนะจิ๊บจอย ดีเดียว
Join
ดีเดียวเลยนะ
นิดเดียวประมาณนั้นแบบว่านิดเดียว
เรา คุณเข้าใจหรือเปล่า
เข้าใจครับเข้าใจ
โอ้ยเรามาอยู่ในรายการนะ Potato รู้โลกรู้นะฮะ
โอเตโต้รู้โลกรู้รู้สึกเหมือนโดนด่า
<laughs> นะนี่ฮะแคน ตอนนี้เป็นแค่แคนอยู่ยังเป็นกระป๋องกากๆนะ แต่ต่อไปมันจะเป็นของที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นนะ เราด้วย
อ๋อแคนเป็นแคนซูเปอร์มวยใช่ไหมครับ อ้าวไม่ใช่เหรอ
นี่ ไม่ใช่แล้วนะไอ้หนู
โอเคงั้นเป็นอะไรครับ
นี่นะ การวิธีการ craft คือกระป๋อง can บวกกับ bottle water หรือจะเป็น moldy bottle water ได้เหมือนกันนะไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำสะอาดเราเอามา craft ใส่ช่อง เปิดขึ้นมากด craft แล้วก็ใส่ช่อง2ช่องนี้กด craft ตรงนี้ปุ๊บจะได้มา canteen นะฮะ canteen คืออะไร canteen คือขวดน้ำที่กิน แล้วก็เติมได้ นะ
มันของผมที่ผมมีใช่ไหม
มัน ใช่มันแบบ สุดยอดมากเลยนะน้ำไม่มีวันหมด สุดยอด
ผมก็นึกว่าแคนทีนเป็นยาสระผมตลอดเลย
สุดยอดสุดยอด นั่นมันแผนทีน
เอาเหรอโทษทีครับ
ก็ประมาณขนาดเนี้ยนะเรื่องหาอาหารก็
อืม
วิ่งตามป่าตามอะไรอย่างเงี้ยง่ายต่อไปฮะ
ผมแนะนำให้กินเบอร์รี่
<laughs> ใช่ใช่บอกเรื่องเบอร์รี่ก่อนนะฮะนั่นนี่เบอร์รี่เบอร์รี่
เบอร์รี่อยู่ไหนฮะ
เบอร์รี่จะอยู่ตามพงหญ้าต่างๆนะฮะพงหญ้าหน้าตาแบบเนี้ยนี่ฮะบลูเบอร์รี่นะ
โอเค บลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่นะฮะ มันเบอร์รี่นะกินแล้วเบอร์เลอร์เลยนะเดี๋ยวรู้นะเดี๋ยวเราจะทำให้ดู เอ้ยเจอบลูเบอร์รี่2อัน
เอ้ยเผื่อกินมันไม่ติด
คุณ เอาไปอันหนึ่งคุณเอาไปอันหนึ่ง
เย่
นะฮะเอามากินพร้อมกันนะฮะ
เดี๋ยวเพิ่งนะครับ
เราจะให้ได้รู้นะว่าเบอร์รี่มันห้ามกิน
วางของ
นะ
โอเคครับมากินพร้อมกัน
มาเลยฮะ
โอเคครับ
ดูดิหลอดความหิวแล้วก็หลอดกัมมันตรังสีไว้นะฮะ3 2 1เขมือบเงือบ วู ล่องลอยไปกับสายลมนะฮะ ดูนะฮะ ความหิว
โคตรชอบเลย โอ้ยมัน
<laughs> โอ้
โอ้
<laughs> คือ
โดนตีเลยยิ้ม
<laughs> โรคจิตยังกับแบบเหมือนไปดูกัญชามาดู
โอ้โห
แบบบางทีอย่างเงี้ยมันจะเพิ่มค่ากัมมันตรังสีขึ้นมาด้วยนะฮะเพิ่มมาแล้วก็เยอะด้วย แล้วส่วนความหิวไอ้ลดอะลดแน่
อ่า
นะเฮ้ยคุณเจอกระเป๋านะฮะ
ผมยังเพ้ออยู่เลยฮะ
ใน เก็บกระเป๋ามาใช้เลยมันจะใหญ่กว่าสคูลแบ็กคือในเกมเนี้ยเรา
เปล่า อ๋อ
ต้องหาของใช่ป่ะแล้วแบบตัวเราเนี้ย ต้อง พกพาของได้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าการคราฟกล่องเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนยุ่งยากหน่อย
อ๋อกระเป๋านี้มันจะใหญ่กว่า
ใช่ นี่แล
ผมก็ยังมึนไม่หายเล้ยนะ
วภาพเอียงๆ <laughs> แล้วก็จะรีวิวต่อไปนะเรามีการสอนเบื้องต้นต่อไปนะ
อืม
กระเป๋านี่เรียงจากอันที่เล็กที่สุดหายละ school bag แล้วก็เป็น
โอเค
travel bag แล้ว bag ก็มีเป็น
travel bag
Alice backpack นะแล้วก็ใหญ่กว่านั้นก็เป็นประมาณแบบ rucksack แบบที่ผมใส่อยู่อ่ะ เนี่ย
อ๋อกระเป๋าใหญ่เลย
หรือว่าโค เฮ้ยแล้วก็ coyote backpack ก่อนแล้วก็ rucksack นะ
โคโยตี้นี่เป็นคนที่เต้นหรือเปล่า
เป็นแบบ โอ้โห คนละอย่างกัน
อ๋อเหรอ
เซิร์ฟนี้ปิด PVP ไว้นะฮะ แม่เรื่องยาเนี่ยก็สอนไปแล้วนะเฮ้ยยังไม่ได้สอนเลยนี่ว่า เมื่อกี้สอนบลูเบอรี่ไปเนี่ยนะฮะผมไปเก็บยามาแล้วนะนี่นะจะหยิบให้ดูก่อนเลย นี่คือ bandage นะเอาไว้ลดเลือดตามปกติไม่มีอะไรน่าแปลกใจ ของพวกยาเนี่ยหาได้จากร้าน pharmacy นะทุกๆเมืองส่วนใหญ่ก็จะมีเมืองละร้านอะ
มึงละล้านเลยโอ้โหรวยดิครับ
<laughs> ร้านขายของ
อ๋อเหรอฮะโอ้ย
<laughs> นี่นะฮะร้าน pharmacy ดูจากข้างบนนะฮะ pharmacy ขายยาเข้ามาจะมีพวกวัคซีน มีวิตามินนะฮะมี อะดรีนาลีนโอ้โหแบบเรียกได้ว่ามาถึงทีอ่ะแบบเต็มอ่ะ พวกยาอื่นๆเนี่ยบางยาก็เพิ่มเลือดอย่างเดียวบางยาก็เพิ่มเลือดแล้วก็ลดค่ากัมมันตรังสีส่วนยานี้นะฮะวิตามิน สำหรับคนที่โดนซอมบี้กัดบ่อยๆหรือว่าไปกินเบอร์รี่มาเนี่ย
กินเบอร์รี่เมื่อกี้มาแบบ
<laughs> หรือว่าไปกินของเน่าๆ
แต่ผมแนะนำเลยกินเบอร์รี่ครับ
<laughs> กินแล้วล่องลอย
ก็ชอบ เป็นอะไรที่ชอบมาก
นะฮะ คือเป็นยาที่ จะล
รถเร็ว
ดค่า กัมมันตรังสีได้ค่อนข้างที่จะแบบพอประมาณเลย นะถ้าถึง100เมื่อไหร่คือตายนะฮะมันไม่คุ้มที่จะเสี่ยงเพราะบางทีเราแบบอดอาหาร เนี่ยวิตามินอยู่นี่นะดูค่าจากกัมมันตรังสี10กินปุ๊บ มันจะลดประมาณทั้งหมด30อ่ะ แอบขับรถ
รถนี่เร็วนะเร็วเร็วกว่ารถเราอีก
สุดยอด
<coughs> แต่มันจะพังแล้วครับไม่มีน้ำมันด้วย
ใช่ มาต่อไปเราสอนเรื่องรถกันเลย <laughs> กันต่อเลยดีกว่านะ
โอเค
เรื่องรถ มาดูนะฮะเรา อันนี้รถคันนี้มีควันขึ้นคือหมายความว่าใกล้ระเบิดแล้ว โอ้นั่งได้2ที่นั่งแต่ว่าค่อนข้างเร็วนะฮะ แบบสุดยอดเลย
โอเค
ถ้าเรา ขับไปชนอะไรหรือว่าจะโดนพวก ซอมบี้ตีอย่างเงี้ยซอมบี้มันจะตีรถเราด้วยนะฮะ ถ้ายืนปล่อยให้มันตีไปเรื่อยๆก็ตุ้มตามระเบิดได้นะ
แล้วถ้าคนตีอะครับแบบคนตีแบบรถอะไรเงี้ย
ไม่แน่ใจแต่น่าจะระเบิดได้เหมือนกันมั้ง
ลองดูเนี่ยฮะ
<laughs> อย่าเลยดีกว่าผมอยากได้คันนี้
ลองลองลอง อะไร
คือ รถที่มีควันขึ้นเนี่ย สามารถซ่อมได้จากไอเทมที่ชื่อว่า Blow Torch แต่ผมยังไม่เคย drop ได้สักทีนะ
โบจ็อกเอ้ยโบทอชโบทอชโบทอช
เดี๋ยว เอารูปเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยเจเมื่อกี้รู้ทันนะจะพูดอะไรโบจอ
อ่าฮะ
<laughs> รู้ทันนะ คือไอเทมเดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้คือมันสามารถซ่อมรถให้ไม่พังได้ ต่อไปดูแถบข้างล่างนะฮะ มีF1 F2 F3 F4 seat ก็แปลว่าที่นั่งนะฮะ3 4เนี่ยเราก็มานั่งข้างหลัง 5 6 เนี่ย F1 ก็นั่งหน้าสุดนะ F2 ก็นั่งข้างๆ คนขับอะไรประมาณขนาดเนี้ย แล้วก็มีถังน้ำมัน เดี๋ยวเราขับไปที่บ้านเราก่อน นะ เอ้ยเอ้ยลบ ถังน้ำมัน คือ พอเวลาที่เราจะเติมน้ำมันเนี่ย เราต้องมี เรียกว่า gas can เป็นถังน้ำมัน เอามาเติมที่รถ พอเติมเสร็จ เราสามารถเอาไอ้ถังน้ำมันสีแดงๆเนี่ย นี่หน้าตาแบบนี้นะฮะ เอาไปเติมที่ถังแบบ มันเป็นอะไรอะเป็นแท้งน้ำมัน เป็นแท้งน้ำมัน
อ๋อ
เนี่ย
เอ้ยซอมบี้
ซอมบี้
สับมันเลย
ชอบมากเลยนะ
ซอมบี้คอกวัว
อือหือ
ซอมบี้ประชากร
ฮะ
เมื่อกี้มันไม่มีอะไรก็มันไม่มีอะไรอยู่บนหัวผมก็เลยเรียกประชากรนะ
กำทำไมดูเหมือนหมดมุก
หมดมุกแหละก็เลยแบบ
กำ
คิดไม่ออก
นะฮะเดี๋ยวมาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวจะสอนวิธีการเติมน้ำมันให้นะฮะ มาถึงแล้วนะอุ้ยจุ่มเข้าไปเลย
โอ้จุ่มเลย
ขอเคลียร์ซอมบี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ซอมบี้พวกนี้เนี่ย
อืม อืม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 
มัน จะตีสิ่งที่เราปลูกสร้างไว้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นพื้นบ้านหรือว่าต้นไม้ ถ้ามันเห็นต้นไม้ของเราเดินเข้ามามันแง้มแง้มแบบควบควบควบ แบบหนึ่งคำหนึ่งต้นเลยนะฮะ มาเราสอนเติมมันก่อน นี่จิบขึ้นมาหน้าตาแบบนี้น่ารักน่ารัก เติม
น่ารักกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
นะ นี่เราหยิบขึ้นมาดูจากแถบด้านล่างนะมันจะเขียนว่า empty เราสามารถเติมจากแท้งน้ำมันหน้าตาแบบนี้ได้นะฮะ เราหยิบ equip แล้วก็ใส่ใหม่ก็แค่นั้นแหละ นะ 99% แล้วนะฮะ นี่สุดยอดป่ะ ส่วน มีไอเทมอีกอันหนึ่ง ที่เรียกที่ชื่อว่า car jack เดี๋ยวผมก็จะเอารูปแปะไว้เหมือนกัน เคยเจออยู่แต่ไม่ได้เก็บมาไว้ มันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่แต่สำหรับใครที่อยากพกก็พกไป คือมัน แปลง่ายๆ คือเหมือนแม่แรงอะ่ะ พอเวลาที่เราขับรถไปเนี่ยเกมนี้สามารถรถคว่ำได้ พอคว่ำปุ๊บ นะ ถ้าเรายังอยากได้รถคันนั้นอยู่แล้วก็เอาแม่แรงไปงัด สามารถใช้ได้ มา ต่อไปเรื่องการทำฟาร์มนะเฮ้ยเบอร์รี่
<laughs> เบอร์รี่อีกแล้ว
การทำฟาร์มเนี่ย คือนี่ ลองเก็บให้ดูก่อนนะ นี่พวกนี้คือ fresh cabbage หรือกะหล่ำปีสดนั่นเองนะ นี่หยิบขึ้นมาสามารถหยิบขึ้นมากินสดได้ไม่มีปัญหา นะแต่ถ้าเป็นของโมดี้ที่เจอตาม drop ทั่วไปจะ เก็บมากินมันไม่แนะนำนะฮะ พวกของโมดี้หรือว่าของ fresh เนี่ย เราสามารถ เอาผักมาแล้วก็ใส่ในช่อง craft ของเรา แล้วก็ craft เป็น cabbage seed นะ พอได้มาเป็นเม็ดกะหล่ำ เม็ดสำหรับปลูกกะหล่ำอะไรเนี่ยแล้วก็ปลูก ก็แค่นี้แหละ ถ้าเป็นของโมดี้จะได้มาแค่1เม็ดแต่ถ้าเป็นของแบบ fresh แบบสดใหม่อย่างเงี้ยนะ มันก็แบบได้มา2เม็ดทวีคูณขึ้นไปอีก คือพอเราปลูกไปเรื่อยๆเนี่ย ตอนที่ เราเก็บเกี่ยวมันเนี่ย มันจะเป็น fresh ทั้งหมดเลย แต่ถ้าไปเจอ drop ตามพื้นตามอะไรเนี่ย มันก็จะเป็นของโมดี้ เนี่ยแล้วก็มาปลูกต่อแล้วก็แบบ เรื่องอาหารถ้าหากเราทำฟาร์มเมื่อไหร่คือ ไม่มีทางอดตายแน่นอนนะ แนะนำสุดยอดฮะ
พาผมไปหาสัตว์หน่อยได้ไหมตั้งแต่ผมมาผมยังไม่เจอเลย
ผมเคยเจอหมูอยู่ตัวหนึ่งแถวนี้
อ๋อผมเคยเจอแกะแต่ว่า ไม่กล้าเข้าไปใกล้
มีแกะด้วยเหรอ มีแกะด้วยเหรอเฮ้ยเจอกวางแล้วฮะ
มีผมเห็น
เจอกวาง
อืม
เจอกวางฮะ กวางน้อย
ผมเจอเบอร์รี่ละ เก็บ
เอว ทำไมผมค้าง
ผมชอบเบอร์รี่มาก
ผมค้างว่ะ บอกจริงๆเนี่ย
อืม
โอเค มาต่อละ ตอนนี้จะที่ออกเกมแล้วก็เข้ามาใหม่ ใช้ได้แล้วฮะ เรื่องสัตว์เนี่ย เราสามารถฆ่าแล้วก็เอาเนื้อเอาหนังได้นะฮะ ผมยิงเลยนะ
ยิงเลยฮะ โอ้อื้อหือ
นี่คือสไนนะ
โหดร้ายทารุณสุดๆเลย
สไนนัดเดียว ก็นิยมเล็งหัวนะฮะ นี่ฮะ จะ drop animal pet เป็นเหมือนหนัง
หนังสัตว์
แล้วก็ raw bacon เป็นเนื้อสด นะ
อืม
เยี่ยมยอด เรา ไอพวก หนังเนี่ย เราสามารถเอาไป craft เป็นเสื้อ เป็นกระเป๋า เป็นกางเกงได้ แต่ มันยุ่งยากอ่ะ มันยุ่งยาก มันต้องมีตั้งหลายอัน ผมแนะนำว่าเข้าไปในเมืองแล้วก็ไป โดมาสักอัน แล้วก็ใส่ได้ มันก็จบแล้วนะ
อืม
โอเค ต่อไปหลังจากที่เราได้เนื้อมานะฮะ จะสอนย่างเนื้อก่อน เมื่อกี้ นะ ซอมบี้มาโผล่มาลืม เยี่ยม สอนกดแท็บ วิธีการย่างเนื้อนะฮะ กด crafting พอเราอยู่ข้างๆกองไฟมันจะเป็นรูปกองไฟขึ้นมาปุ๊บ มันจะเด้งเข้ามาในโหมด tool เป็นเครื่องมือ แล้วก็หาเนื้อ เนื้อสดสดอยู่ตรงนี้ raw bacon นะยัดเข้าไปในช่อง supply แล้วก็กดครับกึบกึบกึบนะได้มา3อัน
นี่
อ๋อเอามากินเลย แล้วก็นายก็เอาไป2อันเลยนะพนม
โอ้
อ๋อรับไป
งับงับ
ประมาณขนาดนี้นะฮะ
อืมมันเป็นเนื้อแบบ อย่างนี้ครับ
อย่างนี้เลยนะ ต่อไปสอนเรื่องการใช้ปืน
เก็บไว้ก่อน
นะ การใช้ปืนเนี่ย ปกติเราก็เดินเดินไปในเมืองเดินอะไรเนี้ยเราก็เจอปืนใช่ป่ะเราก็หยิบขึ้นมาเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามัน แบบมันใช้ได้หรือเปล่า บางทีบางปืนมันมี safety นะ เหมือนปืนพกอะมันจะมี safety อยู่ นะ วิธีการดูปืนเนี่ยว่า ปืนของเราเนี่ยมันใช้กระสุนอะไรนะฮะ หยิบปืนขึ้นมากดตัว T มันจะหันมาแบบนี้นะฮะ เนี่ย บางปืนก็จะมีตรงบาเรลด้วยนะฮะ เป็นลำกล้อง หรือบางปืนก็มีแบบ
อืม
แบบนี้ผมเป็น snipe Timberwolf นะ
ของผมเจออันนี้มา
มีติดกล้องด้วย Maple Sight คุณ drop ของคุณมาเลยเดี๋ยวผมรีวิวของคุณดีกว่า
โอเค
เพราะว่าปื
เพราะผมก็ใช้ไม่เป็น
นนั้นจะแบบคนจะเจอเยอะกว่าไง
อืม
นี่ก็เป็นปืนอีกปืนหนึ่งผมชอบ นี่นะฮะ มีบาเรลด้วย แล้วก็มี tactical คือแบบตรงนี้จะใส่พวก ไฟฉาย อันนี้ก็เป็น NATO magazine นะฮะ สังเกตดีๆ คือ magazine ของเราจะต้องใช้ NATO ถ้าเรามี magazine อื่น มันก็จะเด้งตรงนี้เหมือนกัน พอเรากดใส่ปุ๊บ แต่มันจะไม่นี่นะ นี่นะ ดูข้างบน นะ
อืม
optical เดี๋ยวผม วิธีการถอด magazine กดออก สังเกตข้างบนนะฮะ ลูกจะเป็นศูนย์ทันที นะ แล้วรีบขึ้นมาวิธีการใส่กดตัว T เหมือนกัน นะหรือว่าจะกด reload ก็ได้เหมือนกันนะฮะ ไม่มีปัญหา ดูเดี๋ยวผมถอดปืนอีกปืนหนึ่งดู ถอดแม็กอีกอันหนึ่ง ว่า พอเราใส่ magazine อีกอันเนี่ย มันไอใส่อะใส่ได้แต่ว่าลูกมันจะไม่ขึ้น
ถอด อ๋อ
โอ้โห อันนี้ อ้าวทำไมมันไม่ขึ้นเว้ย เอาแต่ว่าปืนเนี้ยมันจะเด้งอยู่2อย่างมี NATO magazine กับ NATO Taser ไอ้ปืนเนี้ยมันจะไปบางทีมันจะพาปวดหัวหน่อย พวกปืนแบบปืนยิงโหดๆแบบเนี้ย มันจะใช้กระสุนที่เรียกว่า military bullet นี่นะฮะ หน้าตาแบบนี้ นะ
อืม
military bullet
อ๋อเป็นแบบ
ใช่ ส่วนปืนแบบปืนพกหรือว่าปืนแบบ ปืนที่เห็น drop ได้ตามทั่วไปเนี่ย มันจะใช้กระสุนที่ว่าเรียกว่า civilian bullet ที่ drop ไป
ซิวิเลียนอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่อ่ะ
อ๋อโอเค
ใช่ วิธีการใส่กระสุนเนี่ย มาผมจะสอนก่อน กระสุน นี่ปืนแบบนี้มานะฮะ นี่ magazine ยังอยู่ข้างนอกนะฮะ เราต้องดึง magazine ออกมาข้างนอกก่อน magazine อยู่ไหนฮะ magazine ของผมชื่อลาพัว แล้วผมใช้กระสุน military bullet นี่ ครับมาใส่ช่องนี้แล้วกดครับโป๊ะจะได้มาเต็ม mag นะฮะ จะเป็นแบบนี้แล้วก็เสีย military bullet ไป1เนี่ยแล้วก็กดขึ้นมากดตัว T ใส่กระสุนเอ้ยใส่แม็ก แค่นี้นะฮะแล้วก็ไปยิงได้ ส่วน ตอนที่เราแบบ drop พวกลำกล้องอะไรมาเนี้ยพอเราหยิบขึ้นมากดตัว T มันจะมีแบบเด้งเด้งออกมาข้างๆอย่างนี้นะฮะ มันจะมีให้เราเลือกได้กดอันอื่นด้วย เนี่ยเราสามารถถอดออกได้เงี้ยแล้วเวลาใส่นี่ tactical แบบเดิมๆเราใส่แบบ ที่จับ
อ๋อมันจะมีที่จับยื่นออกมา
อะไรประมาณขนาดเนี้ยมันก็แบบ
โอเค
option แต่งปืนมีค่อนข้างเยอะเลยนะฮะพวก อย่างลำกล้องนี้ก็คูณ6คูณ7คูณ20อะไรซูมยันขี้เลยนะ <laughs> โอ้เยอะแยะมากมายนะ <laughs> ลืมบอกอย่างหนึ่งเมื่อกี้เปิดขึ้นมาเจอ
โอ้โห พูด พูดไม่เห็นภาพเลย
คือ splinter คือ ยาชนิดหนึ่งที่เอาไว้สำหรับแก้ตอนขาหัก ถ้าหากเราขาหักเราใช้อันนี้ขาจะหายทันทีเนี่ย มันสามารถ ซ่อมกระดูกที่หักได้อย่างรวดเร็วเลยนะ
อืม
แล้วสอนเรื่องน้ำเนี่ย
แล้วขาหักนี่เกิดจากอะไรครับกระโดดจากที่สูงใช่ไหม
เรื่อง ใช่อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูเลยนะทำให้ดู
อย่าลอกเลียนแบบถ้าไม่มี
อย่าลอกเลียนแบบ มันขึ้นมามันไม่สูงพอ ไม่รู้เหมือนกันนะ เจโรนิโมนะฮึบ ไม่อะนะไม่หัก เอาเถอะแต่ถ้าขาหักมันจะขึ้นอยู่ข้างๆหลอดเลือดของเรานะฮะ
อืม
นี่ต่อมาสอนเรื่องน้ำอีกหน่อยนึง คือน้ำเนี่ยเราสามารถเติมได้จากบ่อน้ำที่หน้าตาแบบนี้นะฮะ ไม่จำเป็นต้องไปลงทะเล แต่บ่อเนี้ยไม่ค่อยได้เจอหรอก
อืม
มันเป็นบางที่และที่ที่ผมเลือกที่เนี่ยคือแบบมันทำเลดีมีภูเขาหินเอาไว้สำหรับ เอาหินเนี้ยมีบ่อน้ำมีอะไรแบบเนี้ยมันดีสุดละ อ่ะ ต่อไปสอนการ craft skill นะครับ เอ้ยเกาะ
อ๋อ
<laughs> พูดผิดสอนการอัพ skill นะ พอเวลาที่เราตีซอมบี้เนี่ยจะได้ขึ้นเขียนว่าค่าประสบการณ์1 2 3 4ว่ากันไปแล้วแต่ดวงว่าจะได้เท่าไหร่ แล้ว เราสามารถอัพ skill ได้ก่อนกด Tab แล้วกดคำว่า skill จะเด้งขึ้นมามีทั้งหมดประมาณ
อืม
8สายได้ มี
ของผมมี37อ่ะ
เยี่ยม เราจะสอน ทุกๆสายเลยเราจะ บอกเลยว่า
อ๋อ
สายแรกนะคุณทำตามผมด้วยนะถ้าคุณเข้าใจคุณก็บอกนะ
โอเคครับ
กดแท็บขึ้นมา ดูสายแรกชื่อว่า Survival นะมันจะช่วยในการ ชะลอการหิวและก็หิวน้ำ หิวข้าวหิวอาหารหิวน้ำนะใช้ EXP ทั้งหมด 50 ในการ อัพแต่ละเลเวลมัน
สงสัยผมไม่ต้องใช้อันนี้นะครับจริงๆพอดีผมอิ่มใจอะ
มันแบบ ใช่เย้
เออ
<laughs>
<laughs> โคตรเสี่ยวเลย
พอ
เออ
ต่อไปนะเป็น endurance นะ มันจะเป็นในเรื่องของ stamina และก็ agility คือเราจะวิ่งได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะแล้วก็ไอเร็วยิ่งขึ้นรู้สึกจะไม่เร็วกว่าปกติแต่ stamina เราจะเพิ่มขึ้นอย่างแบบเห็นได้ชัดเลยถ้ายิ่งอัพเยอะๆเนี่ย
อ๋อใช่พอเวลากระโดดเนี้ยผมเมื่อก่อนผมเสียไป10ตอนนี้รู้สึกเสียเหลือ6แล้ว
ใช่ ใช่เนี่ยพอเราตีคลิกขวาเนี่ยใช้ stamina เนี่ยมัน แบบผมใช้ทีละ2เมื่อก่อนใช้ทีตั้งเท่าไหร่เนี่ย ต่อมา Sneaky Becky นะ จะทำให้ สร้างเสียงที่น้อยลงแบบพอที่เราเดินหรือเราย่องเนี่ยเราหลีกเลี่ยงการบวกนะมันก็จะเงียบยิ่งขึ้นซอมบี้ก็จะไม่รู้ตัวยิ่งถ้าเราไปเล่นเซิร์ฟ PVP ถ้าซอมบี้รู้ตัวคนก็จะรู้ตัวแล้วเราก็จะโดนฆ่า มันค่อนข้างที่จะสำคัญแต่ถ้าคุณเล่นเซิร์ฟแบบเล่นกันเองเนี่ยไม่ฆ่ากันเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจำเป็นหรอกผมก็อัพมัวๆไว้ล่าสัตว์อัพลองอัพซุป
อืม
skill อะต่อไปมัน Marksman skill นี้จะทำให้คุณเล็ง แบบมีความแม่นยำแล้วก็แรงถีบของปืนเนี่ยน้อยลงนะ
อืม
ทุกๆ skill เนี่ยพอละอัพยิ่งอัพก็ต้องยิ่งใช้เยอะขึ้น นะต่อไปเป็น skill Warrior เป็นพวก melee attack เราจะทุบเราจะฟาดได้แรงยิ่งขึ้นนะ อย่างอาวุธของผมเนี่ยเดิมทีซอมบี้ตีทีเดียวมันก็ตายอยู่แล้วตอนนี้แบบตีโม่ๆหน่อยเดี๋ยวก็ตายไม่จำเป็นต้องเล็งหัวละ <laughs> ต่อไปเป็น skill outdoor นะ
อ๋อ
outdoor ก็จำพวกออกไปทำงานนอกบ้านออกไปตัดไม้นะฮะทุกทีเนี่ยตัดไม้เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตี10ทีแต่ผมตีแค่ประมาณ6ทีก็หักได้แล้ว เอ๊ะ กูตีไปกี่ทีวะ
อืม
อาจจะช่างเถอะ ต่อไปเป็น skill Craftsman Craftsman เนี่ยอย่าง item บางชิ้นเนี่ย มันต้อง มี skill นี้ก่อนนะถึงจะ craft ได้นะ
อืม
เยี่ยมยอด เราก็บอกเอาไว้ก่อนเพราะผมก็ยังเรียนรู้เรื่องการ craft ได้ไม่มากพอ ต่อไปเป็น skill สุดท้าย Immunity เพิ่มเลือดนั่นเอง ทุกทีนะคุณโดนซอมบี้ตีที ลดทีละ10แต่นี้ผมก็ลดทีละ8หรือลดอะไรที่มันน้อยกว่านั้นอ่ะเลือดคุณจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนอ่ะ นะเฮ้ยเริ่มมืดแล้วเดี๋ยวผมใส่ แว่นหน่อย night vision นะฮะเป็น item ที่ drop ไล่ตามค่ายทหาร ต่อไป นี่รีวิวแผนที่หน่อยนะฮะ แผนที่เป็นของอะไรที่ค่อนข้าง drop ยากนะฮะ คืออันนี้ดูสังเกตดีๆนะฮะว่า map เราจะเป็นแล้วจะเอาตูดไหม <laughs> ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเนี่ยมันจะมีกากบาท mark ไว้เสมอ เมื่อกี้เราก็เพิ่งขึ้นไปตรงนู้นไปอยู่ที่เมืองอัลเบอร์ตันแล้วก็ขึ้นไปข้างบนนู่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 นเลยไป
อืม
นะเมืองก็จะมีเยอะแยะมากมายนะฮะผมก็ยังไปทัวร์ยังไม่มาครบเลย ต่อไป วิธีการ craft ของบางอย่างเช่นแคมป์ไฟนะฮะ แคมป์ไฟเนี่ย แบบเราไปล่าสัตว์มาเงี้ยเราจะ ฆ่าเราจะย่างมันยังไงอะนะ วิธีการย่างคือต้องมี stick นี่กิ่งไม้นะฮะ1 2 3 4ใช้ stick กี่ stick ท่อนไม้เนี่ย กิ่งไม้เรียกว่ากิ่งไม้4อันแล้วก็ใช้ร็อก ลืมบอกไปวิธีการตัดต้นไม้เนี่ยไม่ได้ว่าอาวุธทุกอันทำได้นะต้องใช้ขวาน มีขวานอยู่2ประเภทคือขวานปกติที่ผมใช้หน้าตาแบบนี้แล้วก็ ขวานดับเพลิง ฮะ
มันแตกต่างกันยังไงอะครับ
มันจะตัดเร็วกว่าแล้วก็สีสวยกว่า
อ๋อ
ต่อไปวิธีการเก็บหินนะฮะมันต้องใช้หินสี่ก้อนในการคราฟ นี่ตีตีตีใช้ item ที่ชื่อว่า pick หรือว่า pickaxe สำหรับใครที่เคยเล่น Minecraft นะฮะก็จะรู้กันดี ว่ามีไว้ทำ ลงเหมือง นะแล้วก็เก็บหินมา หิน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 
อินบี
แมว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 
ฮะ โอเคครับ
เด็กๆดูเยอะเด็กๆอยู่เยอะ
โอเคโอเคไม่หมายถึงว่าแบบ จุด A จุด B จุด C อะไรอย่างงี้ไง เออ <laughs> แถไปเรื่อย
นี่รู้มีกล่องด้วยไว้ part หน้าเดี๋ยวผมมาสอนวิธีการ craft ของแบบ เยอะๆเลย ฮะ กด craft ขึ้นมานะฮะ หินน่ะจะใช้เขาใช้ stone 4อัน อันนี้เรามี stone 1อัน แต่เราได้ล็อกมา4อันใช่ไหม เราสามารถเอาล็อกมาแปรรูปเป็น stone ได้ นะ
อืม
4อันปุ๊บยัดไป นี่ล็อก stone ปกติก็สามารถทำเป็น stone plate เป็นนู่นนี่นั่นได้เยอะแยะมากมายหลายต่อเลย นะ ต่อไปนะ stick นี่วางใช้ stick 4อัน แต่นี้มี9อันแล้วก็ stone 4อันนะฮะ ได้แคมป์ไฟ craft จบ นะ นี่ได้แคมป์ไฟมาแล้วนะ นี่จะวางตรงไหนก็ได้ฮะ นี่วางตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ก
ตรงนี้ดีกว่าครับ
ด F เพื่อการจุดไฟ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
แค่นี้แหละฮะ คุณเข้าใจไหม
อืม อืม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 นักเลงคีย์บอร์ดอืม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 
<laughs> เอาประมาณขนาดนี้ก่อนนะฮะ
โอเคครับ
หวังว่าทุกคนจะ เข้าใจในสิ่งที่ผมสอนนะ ผมก็พยายามจะพูดไปเรื่อยๆนะ ให้ถ้าคุณโปเตโต้เข้าใจโลกก็เข้าใจนะฮะ
โอ้
<laughs> เขาเป็นผู้เล่นใหม่เหมือนกันนะฮะเพิ่งหัดเล่นได้ตั้งแต่เมื่อวาน
อ๋อผู้เล่นใหม่อะเพิ่งเล่นเมื่อไม่กี่วันมานี้เมื่อวานด้วย
เมื่อวาน <laughs> นั่งสอนใหม่ๆเลย โอเคนะออกไงวะ โอเค ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม daysdreamer greaningame นะ
ครับซันเวโตครับบาย
เย้เราทิ้งช anel ของคุณโปเตโต้ไว้ข้างล่างด้วยนะฮะอย่าลืมไปกด
ขอบคุณครับ
Subscribe ให้เขาด้วยนะฮะ
กด Subscribe ให้คุณ daysdreamer เกม greaningame โอเค
โอเคนะถ้าหากมีข้อสงสัยตรงไหนก็
โอเคครับ
คอมเมนต์มาถามได้เลยนะฮะหรือกูจะออกไงวะ <laughs> บ๊ายบายครับ
บาย